ไปดูเรื่องของการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญกันบ้างนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่
ค่ะ
5 วันเท่านั้นนะครับการลงประชามติก็จะเกิดขึ้น 7 สิงหาคมวันอาทิตย์นี้ล่าสุดนะครับก็มีในฝั่งของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการลงประชามติโดยบอกว่าส่วนตัวเองก็ไม่กังวลนะครับว่าผลการลงประชามตินั้นจะออกมาเป็นอย่างไรยืนยันครับว่าทุกอย่างยังคงเดินหน้าตามรถแมพนะครับพลเอกประวิตรนะครับก็พูดถึงการดูแลสถานการณ์นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันลงประชามติก็บอกนะครับว่าไม่ได้มีการสั่งให้เพิ่มมาตรการเข้มงวดอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าจำเป็นต้องดูแลสถานการณ์ความสงบเรียบร้อยทั่วประเทศอยู่แล้วพร้อมกันนี้ก็ปฏิเสธกระแสข่าวด้วยนะครับที่บอกว่ามีใบสั่งให้กำลังพลนะครับของทหารเนี่ยโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญพลเอกประวิตรยืนยันนะครับว่าให้อิสระอย่างเต็มที่ในการโหวตของทหารทุกคนและส่วนตัวเองก็ไม่มีความกังวลด้วยนะครับว่าประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์น้อยรวมถึงไม่ห่วงผลการทำประชามติไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากทุกอย่างนั้นยังคงเดินหน้าตามรถแมพครับ
ไม่มีครับฟรีโหวตทั้งนั้นครับ ก็แล้วแต่ก็เนี่ยแล้วเราเลือกอะไรอ่ะ ก็ต้องระวังไว้ธรรมดาครับไม่มีแล้วครับ ผมมั่นใจนะ เพราะประชาชนทุกคนเข้าใจนะครับ ทุกคนเข้าใจมีแต่นักข่าวนี่แหละไม่ค่อยเข้าใจ ผมว่าตามรถแมพ คือรถแมพเขาเขียนไว้แล้ว ว่าผ่านก็เดินไปตามนี้ ถ้าไม่ผ่าน ก็เดินไปตามนี้เลือกตั้งปี 60 แล้วจะไปลุ้นอะไรกันล่ะ ใช่ไหมทุกคนน่ะลุ้นอยากให้มีเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมครับ ก็เดินไปตามนี้นะครับ
ครับก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้กังวลอะไรครับทุกอย่างเองก็เดี๋ยวรอดูผลการตัดสินใจของประชาชนทุกอย่างนั้นยังคงเดินหน้าตามรถแมพเหมือนเดิมนะครับส่วนกรณีที่นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับที่ออกมาสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์นะครับถ้าหากร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ผ่านประชามติเรื่องนี้พลเอกประวิตรบอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่คิดกันขึ้นมาเองยืนยันนะครับว่าตนเองกับนายกรัฐมนตรีนั้นยังมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเหมือนเดิมและนายกเองก็ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องรับผิดชอบหากประชามติไม่ผ่านเพราะว่าไม่ได้เป็นคนบอกให้ทำประชามติแต่เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญครับ
ไม่มีอะไรโทรกับผมก็อยู่กันมาตั้งแต่เด็กไม่มีอะไรหรอก ก็ผมก็คุยกันเกือบทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่เกือบทุกวันนะทุกวัน ไม่มีอะไม่เหมาะคุณมองเองอะดิผมยังมองไม่เหมาะเลย ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีก็มองคนเดียวอยากมองมองไปไม่มีผมเองยังบอกผมไม่เหมาะเลย พลเอกประยุทธ์เขาก็เหมาะของเขาอยู่แล้ว ท่านทำงานท่านมาจะเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเอ้ยไม่เป็นหรอกผมไม่เป็น ไม่มีครับไม่ เข้ามาก็มาช่วยนายกอยู่เนี่ย นะครับถ้าไม่ใช่นายกประยุทธ์ผมก็ไม่ทำงานหรอกผมไม่เอาหรอกขี้เกียจแล้วพอแล้ว อายุเยอะแล้วนะครับ
ค่ะก็บอกว่านี่แหละค่ะก็มาช่วยนายกประยุทธ์นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ชี้แจงมานะคะบอกว่าท่านเนี่ยก็เป็นของท่านก็ดีอยู่แล้วทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวการดีเบตร่างรัฐธรรมนูญการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาทำประชามติกันนะคะวันนี้ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครเขาจะจัดเวทีแสดงความเห็นร่างรัฐธรรมนูญประเด็นคำถามเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีตรงเขตทวีวัฒนาค่ะดร.สมภพระงับทุกข์ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครยืนยันนะคะว่าสำนักงานกกต.ประจำกทม.มีความพร้อมจัดประชามติเต็มร้อยค่ะและเดี๋ยวถัดจากนี้อีก2วันก็คือวันที่4สิงหาคมเขาจะมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ทำประชามติพร้อมกันทั่วประเทศเป็นงานใหญ่บิ๊กเดย์นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ 9:09 น.มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลานพระราชวังดุสิตหรือว่าลานพระบรมรูปทรงม้าแล้วก็จะปล่อยขบวนรถรณรงค์นี่แหละค่ะไปตามเส้นทางหลัก6เส้นทางของกรุงเทพมหานครปล่อยวันที่ 4 ก่อนวันเลือกตั้งประชามตินะคะ 7 สิงหาคมก็ประชาสัมพันธ์กันนะคะว่าถึงวันที่ 7 แล้วเนี่ยให้ออกไปนะคะเพื่อที่จะกำหนดทิศทางของประเทศร่วมกันค่ะ
ครับ